ปัจจัยที่ 1 คือเป้าหมายที่ชัดเจนนะพี่น้อง AC ประกาศและปีหน้าธันวานี้จะเป็นตำแหน่งอะไรปั้นไดมอนด์กี่คน เราแต่ละคนก็ต้องมีความชัดเจนธันวานี้จะจบที่ตำแหน่งอะไร ปีหน้าจะตำแหน่งอะไร และจะปั้นใครเป็นตำแหน่งไหนกี่คน นี่คือความชัดเจนมันเป็นเรื่องสำคัญ เพราะความชัดเจนคือพลังงานที่ยิ่งใหญ่ ถ้าเราเบลอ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 พลังมันจะถดถอยเหลือไม่ถึง 50% ในตัวเราและนี่เป็นสาระสำคัญ ดังนั้นเป้าหมายที่ชัดเจนเป็นข้อหนึ่งที่ต้องกลับไปทบทวน เรื่องที่สองแผนงานที่ชัดเจนในการทำเป้าหมายนั้น แผนงานต้องชัดเจน และแผนงานนี้เราต้องดูออกว่าต้องเอาชนะอุปสรรคอะไรบ้าง มันเหมือนกันฝ่าด่านไต่เทือกเขาเอเวอเรสต์ก็ต้องรู้ว่าต้องเจออุปสรรคอะไรบ้าง เราจะได้วางแผนเอาชนะอุปสรรคนั้น มันไม่ใช่แผนงานที่ไม่ต้องเจอกับอะไรเลย ถ้าไม่ต้องเจอกับอะไรเลยก็คือการยืนอยู่กับที่นะครับ ดังนั้นแผนงานที่ชัดเจนที่รู้ว่าต้องเอาชนะอุปสรรคอะไรบ้างนะครับ เรื่องที่ 3 นั่นก็คือ เราทุกคนต้อง มีแรงจูงใจ หาแรงจูงใจให้เจอ ถ้าไม่มีแรงจูงใจเราจะทำแผนงานไม่ต่อเนื่อง มันมีคำหนึ่งที่พวกเราคุ้นอยู่แล้วก็คือแรงบันดาลใจ คนส่วนใหญ่จะคุ้นแค่แรงบันดาลใจแต่ไม่คุ้นคำว่าแรงจูงใจ วันนี้ผมจะสรุปสั้นๆให้พวกเราเห็นความแตกต่าง แรงบันดาลใจทำให้เราเริ่มต้นได้ แต่แรงจูงใจทำให้เราทำต่อเนื่องจนถึงจุดหมาย คนส่วนใหญ่มีแรงบันดาลใจตะกี้ที่นุ้ยบอก เห็นตึกเห็นสถานที่โอ้ยต้องได้ต้องได้ต้องได้ นี่คือแรงบันดาลใจ แต่คนที่ทำสำเร็จอย่างที่พี่น้องทำมีแรงจูงใจในการทำทุกวัน วันนี้เราต้องหาแรงจูงใจของเราให้เจอ เพื่อที่จะทำให้เราทำต่อเนื่องได้นะครับ แล้วเรื่องที่ 4 ปัจจัยที่ 4 ที่เราต้องดูแล นั่นก็คือ เรายังคงต้องรักษาความเชื่อ ดูแลต่อให้ถึงความเชื่อมั่น ดูแลต่อให้ถึงความมั่นใจว่าฉันทำมันได้ ฉันทำมันได้ ลองทบทวนดูว่าที่ผ่านมาหลายเดือน ข้อ 4 มันหายไปมากแค่ไหน ความเชื่อ ความเชื่อมั่น ความมั่นใจว่ากูทำได้ กูสร้างคนได้ กูเป็นตำแหน่งนี้ได้ อารมณ์นี้มันหายไปมากน้อยแค่ไหน เราต้องเรียกมันกลับมา เรียกมันกลับมาด้วยการดูคนอื่นที่เขาทำได้ เรียกมันกลับมาด้วยการฟัง YouTube ด้วยการอ่านหนังสือเพื่อกระแทกความรู้สึก เรียกมันกลับมาด้วยการจินตนาการ แล้วคิดถึงคุณค่าและความหมายที่ยิ่งใหญ่ ถ้าเราหาความหมายในจุดที่เรายืนอยู่เจอ เราจะมีความมั่นใจเกิดขึ้นเพื่อก้าวต่อให้ได้ และนี่คือปัจจัยที่ 4 ที่สำคัญมากเลย และปัจจัยที่ 5 เราต้องมีความสามารถในการฟื้นฟูพลังพร้อมกับทำให้ตัวเรายืนหยัดทำซ้ำอย่างต่อเนื่องจนกระทั่ง จากการที่เรามีความรู้จนกระทั่ง มีทักษะ จนกระทั่งมีความชำนิชำนาญ ตรงนี้ จุดที่ง่ายที่สุดก็คือการมีความรู้ จุดยากต่อไปคือความรู้นั้นถูกแปลงเป็นทักษะ จุดที่ยากต่อไปก็คือจากทักษะที่เราทำได้บ้างไม่ได้บ้าง กลายเป็นชำนิชำนาญ ทำกี่ครั้งก็ได้ผลทุกครั้งเลย นี่คือ ปรากฏการณ์ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จกันทุกคน แต่ทั้งหมดนี้ มันต้องใช้การยืนหยัด คนส่วนใหญ่พอทำแล้วมันไม่ได้ไม่ได้ พลังในการเหยียบเต็มร้อยมันจะค่อยๆลดลงลดลง พอเหยียบเต็มร้อยลดลงเหลือเหยียบ 50 มันไม่ใช่เราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เราจึงไม่สามารถไปถึงระดับที่เป็นมืออาชีพจนคนพบเห็นเกิดความประทับใจแล้วก็เปิดใจมั่นใจไว้วางใจที่จะมาร่วมธุรกิจกับเรานะนี่คือสาระสำคัญ ดังนั้นวันนี้ถือว่าเวลาเรามีจำกัด แต่ว่าผมได้ให้หัวเชื้อของสิ่งที่เป็นองค์ประกอบในการสร้างชีวิต โดยเฉพาะชีวิตในธุรกิจของเราไปถึง 10 เรื่องด้วยกันเป็น5บวก5 5บวก5 ถ้าเราทบทวนมันแล้วเข้าถึงมันให้ได้มากกว่านี้พร้อมกับเอาไปใช้ ผมมั่นใจว่าทุกคนยกระดับความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะ ทวนนิดนึงนะครับ 5 องค์ประกอบมีอะไรครับ 1 คือ mindset 2 skill set 3 tool set 4 คือ
Mindset Skill Set Tool Set Teamwork
teamwork 5 คือ
ไม่ใช่
habit อุปนิสัย 5 ปัจจัย ปัจจัยที่ 1 คือ เป้าหมายชัดเจน 2 คือแผนงานชัดเจน
เจน
3 คือ หาแรงจูงใจให้เจอ 4 คือ ความเชื่อเชื่อมั่น
ความเชื่อ
แล้วก็มั่นใจ มั่นใจในการทำสิ่งที่ต้องทำทุกวันทำแบบมั่นใจ ถ้าเราไม่มั่นใจเราจะทำไม่ได้ผลแน่นอน 5 คือ ฟื้นฟูพลัง ฟื้นฟูพลังทำให้เรายืนหยัดนะข้อ 5 หัวใจอยู่ที่ยืนหยัดต่อเนื่องอย่าหยุดอย่ายอมแพ้ ถ้าหยุดยอมแพ้ไปก่อนเราจะไม่มีวันเข้าถึงจังหวะที่เรา ชำนิชำนาญ พอไปไม่ถึงชำนิชำนาญ เราจะทำแล้วไม่ค่อยได้ผล ไม่มีความแตกต่างจากคนอื่น เราก็ชนะคู่แข่งข้างนอกไม่ได้นะนี่คือกระบวนการที่เราจะอยู่ร่วมกันนะครับ มาถึงนาทีนี้พร้อมที่จะก้าวเดิน สร้างพันธกิจเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนหลักล้านคนให้เป็นจริงร่วมกันไหมครับ
ป้า
พร้อมที่จะรักษาสถานะของ Work Life Balance ในการต่อจุดทุกๆจุดของ SUCCESSMORE และชีวิตของเราไปด้วยกันไหมครับ พร้อมที่จะบุกน้ำลุยไฟไปด้วยกันไหม พร้อมไหมครับ ถ้าใครพร้อมมาเซ่ เซ่ เซ่ ลุกขึ้นมา high five กับเพื่อน